มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หมิวแฟนเก่าเป้ โพสต์ลั่น จากที่มีประเด็นดราม่าสำหรับหนุ่มเป้วงมายด์ที่ได้ออกมาพูดในคอนเสิร์ต Big Mountain ปี สองพันยี่สิบบนเวที ที่กอล์ฟ Fucking Hero เล่นอยู่นะคะ โดยได้ออกมาพูดว่า อย่าแสดงหารักแท้ถ้าหน้ากับนมยังปลอม งานนี้บอกเลยว่าทำเอาโลกออนไลน์ไม่พอใจอย่างมากกับคำพูดของหนุ่มเป้นะคะ ที่ได้ออกมาพูดทำให้เกิดการเซฟซิลิโคนออกมาอย่างมากมายเลยค่ะ แน่นอนว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ชาวเน็ตนะคะที่ไม่เห็นด้วย หนึ่งในนั้นก็ทำเอาฟาดสุดนะคะ จนชาวเน็ตต้องกดไลค์รัวๆสำหรับสาวหมิว สลินพัฒน์กองระการ อดีตหวานใจของหนุ่มเป้ได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงประเด็นที่ผ่านทางช่องทาง เฟซบุ๊ก ของเธอ โดยได้ระบุข้อความแคปชั่นฟาดเด็ดเลยค่ะว่า อย่าแสดงหารักแท้ถ้าหน้ากับนมยังปลอม ศิลปินท่านหนึ่งได้กล่าว ถ้าหน้าจริงนมจริง แล้วได้แฟนปากแบบนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณ คุณหมอศัลยกรรมทุกท่าน ที่ลงมีดบนหน้าดิฉันนะคะ แล้วอย่าไปทักขอดูนมใครล่ะ เดี๋ยวไปเจอของปลอมนะคะ พูดลอยๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ